หนึ่งค่ะ ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์อำเภออะไร
อำเภออะไร อำเภอยางตลาดเนี่ยครับ
บริเวณด้านข้างก็ไม่จอดนะคะ เครื่องรถของท่านด้วยนะคะ
มันมีเทคนิคยังไง
ของก็จะเนี่ยครับมีความที่เป็นเหมือนแป้งเคลือบใช่ครับ
โอ้ใช่ใช่ส่วนเดียวกัน ใช่ส่วนเดียวกันแบบ
ให้ให้ท่าน
อะไรสดๆครับ มันแก้วแตงโม ข้าว เขาเขาดูยังไงว่าว่าอันไหนได้ที่ที่สอง
จากอำเภอชื่นชมครับ
โอ้ยอันนี้อันนี้กินทั้งหมู่บ้าน เอออันนี้กินทั้ง
สวยอ่ะ แล้วมันทำไมเป็นม่วงแล้วอ่ะ
อันนี้ อันนี้มันไม่ทั่วถึงนี่ เป็นต้นวัด
อันนี้จะเป็นหนอนไหมพันธุ์สระบุรีค่ะ
พี่ตุ่มคะหลังจากที่ท่านผู้ว่าได้ทำสเต็กหมูแล้วท่านจะต้องท่านหัวหน้าส่วนถ่ายรูปนะคะรวมเมนู สเต็กหมูเนาะพร้อมพร้อมมากเลย
ค่ะรางวัลรอง รางวัลรองชนะเลิศ รางวัลชมเชยนะคะกลุ่มแม่บ้านเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงจากอำเภอแกดำค่ะได้รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ สองพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ